ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบกับ gamerkaon นะครับวันนี้ก็จะมาในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาใน deck Tearlaments จ๋าๆเลยครับ Tearlaments ผสมนิดหน่อยครับผสมพวกลิงก์อะไรนิดหน่อยอะ เพราะว่า Tearlaments ผมไม่100%อยู่แล้วจะไม่เหมือนเจ้าอื่นนะผมต้องการให้มันแตกต่าง ประมาณนี้ ก็มาเริ่มกันเลยฮะ อันนี้ผมไปโม่ใบผิดครับผมไปโม่ใบนี้แทนที่จะโม่ใบเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ฮะมันจะได้ search Tearlaments ได้เนอะผมโม่ผิดครับอันนี้ขออภัยครับ <laughs> สำหรับคนที่ใน Tearlament น่าจะกำหมัดอยู่ครับผมเล่นแบบนี้ผม Tearlament มือใหม่นะผมก็ไม่ได้ศึกษา deck มันมากครับประมาณนี้ฮะผมก็ลงตัวนี้ครับ เพื่อโมตัวนี้เพื่อจะฟิวชั่นเป็นคิคารอสครับแต่โดนขัดมาก่อนครับโดนน้องไม่กัดขัดแบบจริงจัง <laughs> เขาเรียกว่าน้องเมดดีกว่า ก็เรียบร้อยครับผมก็จบ turn อย่างนั้นเลยฮะ แล้วผมก็เจอได้ฮีโร่ครับไม่ต้องสืบครับดูจากชื่อก็นั่นเนี่ย พอเขาปาฮีโร่ไลท์ผมก็ปาไม่ฟรีต่อครับแต่ผมโดน Call by the Grave ครับ เรียบร้อยครับ ผมก็รอปาหัวบาทนะ ตอนนี้ครับ ผมก็โดนไป เรียบร้อยนี่เครียด ผมก็รอให้เขารำเรื่อยๆฮะ เขาก็คิดว่าผมไม่มีโอกาสมั้งเพราะเขาก็รับก็เต็มที่เลยฮะ เขาก็ search นีออนมาแต่เขาก็เลยแปลกๆนะปกติเขาจะมี combo ฮีโร่แบบพื้นฐานของ deck ฮีโร่เลยนะที่ว่า search ไปนิด เล่นอะไรพวกนี้ครับชาวโนมิดอะไรพวกนี้ครับ แต่เขา search ตัวแปลกๆมา เขาก็ฟิชชั่นเป็นตัวนี้นะเขาก็อาจจะ OTK นะมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็เอาใบนี้มา แล้วก็ ใบนี้ก็ลงไปก็ search ฮีโร่ได้หนึ่งใบฮะก็ search ลิพิดโซเจอร์มา แล้วก็ search fusion ครับ เพราะว่าฟิวชั่นเป็นตัวนี้มานะ แล้วก็โดนเป็น rank 7มั้งผมว่าไม่เกิน rank 7ป่ะถ้าจะไม่ผิดก็ อะไรสไลด์แล้วก็มิราเคิลต่อเลยครับ ฟิวชั่นเป็นเบฟไนออนนะ ใช่ปะ ผมเรียกถูกปะ <laughs> เนออนร่างใหม่อะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ปาอุกกาบาตเลย เขาก็ปาไม่ฟรีครับเหมือนเขาจะลืมอะไรบางอย่างครับเขาปาเข้าไปในเกมไปแล้วเนาะ ก็เรียบร้อยครับเขาก็เสียไม่ฟรีไป ผมก็ได้ปาอุกกาบาตครับ แต่พลังโจมตีของโทเค็นไม่โหดจัดเลยพลังโจมตี 10,000 พลังป้องกัน7,900เขาก็ยิงการนะ ไม่ได้ลงหลุมก็โดดลงมาได้ครับแล้วผมก็โม่เหมือนเดิมเลย step เดิมเปิดเมื่อกี้เลย ผมก็ลงที่คาร์ลอสต่อ อันนี้ผมว่ามันน่าจะถ้าคนอื่นอาจจะเล่นดีกว่านี้ครับแต่ว่าผม ไปเล่นเพย์ดีพังนั้นนะ ประมาณนี้ ผมก็ search ตัวนี้มา search มาแบบงงๆเหมือนกันนะแต่ก็ work เฉยแต่ผมก็คิดคาร์ลอส target แบบ เขาก็รีฟิวชั่นเลย เขา อัญเชิญตัว อะไรนะ นี่ครับตัวนี้มาผมจำชื่อไม่ได้ ไอโซลูซีโร่ Tearlaments ก็โม5ใบครับแต่เจอใบนี้เขาจะพอดีแล้วก็ใบนี้ครับโจหนึ่ง ผมไปมาเพื่อจั่วครับใบนี้ ถ้าดอแล้วก็จั่วได้อูระมาครับ แล้วก็โดนตัวนี้มาผมก็ลิง2ครับ เรียบร้อยครับคือเบลวอตี้อาราคอนด้าครับ แล้วก็ target ท่านมือหนึ่งตัวแต่ผมก็ไม่ได้จับฟิวชั่นนะผมจับสองตัวนี้ฟิวชั่นแทนฮะ ผมจะขึ้นเป็นบาดานิ่งเมนอมฟิวชั่นดราก้อนนะครับอันนี้ก็ลงมา แล้วก็ target token แล้วก็ตีครับ OTK แบบอันหน้าตึงๆครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ไม่ได้ชนะเพราะ Tearlaments ครับ ชนะเพราะดานี่เมนอม <laughs> Tearlaments ที่เกือบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไป